เมาค้าง เมาค้າງ.
ฮะ? ເປັນໃດເມື່ອຄືນນີ້?
ໂອ້ ໜີກ່ອນໝູ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເຈົ້າມາຢູ່ຕິດຢູ່ໃນເກາະແບບນີ້ນະ ເກາະລອຍແພແບບນີ້ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ ຮອບເດິກ <laughs> ຍາມຄືນຈັ່ງຊີ້?
ບອກບໍ່ຖືກຄືກັນວ່າ <laughs> ມັນເປັນຈັ່ງໃດບຸ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອາການເປັນຈັ່ງໃດອາການ? ສຽງໃດ?
ແມ່ນໆ.
ຖ້າວ່າໄດເຮົາດັບນີ້ຈົບເລີຍເດ້ນີ້.
ຈົບເລີຍ.
ຊີວິດເຮົາຈົບແທ້ເດ້ນີ້.
ແມ່ນ. ຕ້ອງຫາກິນນະ ໃຊ້ຄວາມສາມາດສະເພາະຕົວ. <laughs> ຕອນນີ້ຊ່ອຍຫຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຕ້ອງໃຊ້ຄວາມສາມາດສະເພາະຕົວ. ເອົາ ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ ໄດ້ບໍ່ໄດ້ກໍໃຫ້ມັນຮູ້ໄປມື້ນີ້. พระเจ้าช่วยกล้วยทอด.
ໂອ້ ຕອນນີ້ເຮົາຕິດຢູ່ໃນແພ.
ແມ່ນ ບໍ່ມີ.
ວ້າວ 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 ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເປັນເວລາເດິກແລ້ວນະທຸກຄົນນະ ຕອນນີ້ເດິກແລ້ວ ບ່າວແນວຕອນນີ້ກໍຢູ່ທີ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຢູ່ແຖວໄອ້ສະລະບູລີແມ່ນບໍ່ ຫຼືຫຍັງເລີຍ?
เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่สระบุรี
ອີຫຍັງເກາະ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງ?
ອີຫຍັງວະ?
ໄອ້ອີຫຍັງເຂົາເອີ້ນນະ? ນົນບໍ່ ນົນທະບູລີບໍ່ ຫຼືຫຍັງ? ໄປ
<laughs>
ລີລີຫຍັງຈັກຢ່າງໄງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ບ່າວແນວຢູ່ນະຄັບ ຫ່າງຈາກຊາຍຝັ່ງປະມານສັກ ຫ້ວຍ 30 ໂລໄດ້ນະທຸກຄົນ ຫຼຽວໄປເຫັນບໍ່ ໄຟແສງສະຫວ່າງນັ້ນ ບ່າວແນວຢູ່ທີ່ຊາຍຝັ່ງ.
รู้แล้ว รู้แล้ว กาญจนบุรี.
ຫຍັງ? ໂອ້ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ການຈະນະບູລີແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ຕອນນີ້ເປັນເວລາຈັກໂມງເຮີ້ຍ? ນີ້ຊິພີ່ນ້ອງ ເວລາປະມານທ່ຽງຄືນ 30 ນາທີນະທຸກຄົນນະ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນກະຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບພໍ້ກັບບ່າວແນວປາໄຫຼກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ອັບເດດຮອບເດິກນະພີ່ນ້ອງນະ. ຕອນນີ້ເນາະທຸກຄົນ ບ່າວແນວມາຢູ່ທີ່ໄອ້ແພເນາະທຸກຄົນນະ ແພຢູ່ທີ່ເຂື່ອນນະທຸກຄົນນະ ແພຢູ່ທີ່ເຂື່ອນຮອບເດິກ ຕອນນີ້ເປັນເວລາປະມານສັກທ່ຽງຄືນ 31 ນາທີນະທຸກຄົນນະ. ຄ່ອນຂ້າງວ່າຄົນຕອນນີ້ກະງຽບນະທຸກຄົນນະ ແຕ່ວ່າຝັ່ງນັ້ນກະຍັງຫຼິ້ນກັນຢູ່ນະທຸກຄົນ. ຝັ່ງນັ້ນຮູ້ສຶກວ່າຍັງມີການຮ້ອງເພງ ຍັງມີການຫຼິ້ນດົນຕີຢູ່ນະທຸກຄົນນະ. ຮູ້ສຶກວ່າຄົນຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະງຽບນະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ບ່າວແນວກັບບ່າວວັນນະທຸກຄົນນະ ກຳລັງຕົກປາເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດບ່າວວັນຮອບເດິກ?
ຮະ?
ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດຮອບເດິກຕອນນີ້?
ลองดู ลองดู ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า.
ຮະ? ເຈົ້າຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ ເຈົ້າມາຢູ່ຕິດຢູ່ໃນເກາະແບບນີ້ນະ ເກາະລອຍແພແບບນີ້ ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດຮອບເດິກ <laughs> ຍາມຄືນຈັ່ງຊີ້?
ບອກບໍ່ຖືກຄືກັນວ່າ.
มันเป็นจังไดบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
อาการเป็นยังไงกัน อาการจะเป็นยังไงวะ
เป็นจังไดบ่ บอกบ่ถืกคือกันว่ะ บ่เคยเจอจักเทื่อ ครั้งแรกในชีวิต
บอก เจ้าเคยเจออาการแบบนี้บ่ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักเที่ยงคืนเลยบ่าววัน เที่ยงคืนเคิ่งเลยนะ แล้วเฮามาติดอยู่ในกลางเกาะจังซี่ คล้ายๆแบบแพเนาะ เป็นลำแพเลย
เที่ยงคืนแล้ว แม่น แม่น ไม่ใช่ ปกตินี่เขานอนกันหมดแล้ว มันเหลือแค่เราเลยตอนเนี้ย
เป็นหยังคนอื่นเขาก็นอนป่าเบิด มันไปเกิด
ว่าอยู่
แล้วตอนนี้เฮากำลังเฮ็ดหยังนี่
ตอนนี้กำลังปั่นเหยื่อ กำลังปั่นเหยื่อ สิตกเบ็ด รอบดึก รอบดึก
จะบ่ได้ตกเบ็ด แล้วจะมีปลากินอยู่ ปลากินอยู่บ่รอบดึก
ปลาน่าจะกินรอบดึก
<laughs> พี่น้อง อันนี้เฮามาครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกของยองเลยนะทุกคนนะ ไฟฟ้านี่ บ่าววัน ไฟฟ้าเขาเจ้าใช้ไดแม่นบ่ คือได้ยินเสียงได ถ้าว่าไดเฮาดับนี่จบเลยนี่ ชีวิตเฮาจบแท้เลยนี่
ครั้งแรกในชีวิต แม่น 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 จบเลย แม่น
แสดงว่าเฮาเสี่ยงเด้นี่บ่าววัน เสี่ยงเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย หนุ่มลาวสองคนเนาะพี่น้องนะ
แม่น ไดดับ ก็ถือว่าไต้เทียน
ไต้เทียนเอาบ่บัดนี้
ไต้เทียนเอา
รู้สึกว่าหนุ่มลาวสองคนนะทุกคนนะ ตอนนี้กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการอาหารเนาะ ตอนนี้เขากำลังหาอาหารกิน เนื่องจากเขาหิวข้าว อาหารบ่มี
หิวข้าว อาหารหมดพี่น้อง โอ้ย งึดหลายว่ะ
อาหารเบิดรอบดึก
อาหารเบิดรอบดึก ตอนนี้ต้องหาอาหารเพิ่ม บอกกันเนี่ย ต้องหาอาหารเพิ่มตอนเนี้ย
แล้วติดอยู่ในแพเนาะ ไปไสก็บ่ได้ สิไปไสก็บ่ได้เด้อพี่น้องนะ
แม่น ไปไสก็บ่ได้ ร้านค้าก็บ่มีเด้อพี่น้อง
ร้านค้าเคลื่อนที่ก็สงสัยนอนเลยเว้ย
เขานอนแล้ว
ถือว่าเป็นวิกฤตของเฮาเลยตัวนี้ ขั้นวิกฤตเลยนี่ ต้องหาอิหยังกินอยู่ในไอ้
แม่น ต้องหากินนะ ใช้ความสามารถเฉพาะตัว <laughs> ตอนนี้ซ่อยหยังบ่ได้แล้ว ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ได้บ่ได้ก็ให้มันฮู้ไปมื้อนี้
นี่นะทุกคนนะ ตอนนี้ เอา นี่ บ่เดี๋ยวหัวเนี่ยผมเป็นอย่างนี้ทุกคน หัวเพื่อสมเพชตัวเองนะ พอตอนนี้เขาติดอยู่ใน แพนะทุกคนนะ
แม่น พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
โอ้ ตอนนี้เขาติดอยู่ในแพ
แม่น บ่มี บ่มี บ่มีร้าน ร้านค้าได้ ไปไสบ่ได้แล้วตอนนี้ บอกเขาเดียวต้อง ใช้ความสามารถเฉพาะตัว ขึ้น ขึ้นบ่ได้แล้ว
ไปไส สิขึ้นบก สิขึ้นบกก็ขึ้นบ่ได้เนาะ ถือว่าเป็นขั้นวิกฤตเลยนะนี่ ตอนนี้รู้สึกหิวข้าว แต่บ่มีแนวกินบัดนี้ นี่เขากำลังสิตกปลาไปแล้ว นี่คือกำลังสิตกปลานะ มันเสี่ยงได้บ่วัน บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ เจ้าคิดว่าสิได้หรือบ่ <laughs>
แม่น ขั้นวิกฤต นี่ นี่ ความหวังครั้งสุดท้าย ได้บ่ได้ก็ให้มันฮู้ไปมื้อนี้ ຄັນບໍ່ໄດ້ກໍພຸ້ນລະ ມື້ອື່ນເຊົ້າພຸ້ນລະຈະຫາກິນກັນເອງ.
ມື້ອື່ນເຊົ້າກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາຈະມາຮັບເຮົາບໍ່ ບ່າວວັນ.
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນລະ.
ເຂົາຈະຊິມາຮັບບໍ່ລະ?
ເຂົາຊິມາຮັບກັນกี่โมงກໍບໍ່ຮູ້. ตามที่ว่าที่เขา ตามที่นัดกันไว้ประมาณ ບ່າຍໂມງ.
ປະມານຈັກໂມງ? ບ່າຍໂມງເຮົາຈະກິນເຂົ້າກັບຫຍັງ? ເອົາ ໄປຖາມເຈົ້າແດ່. ເອົາ
ນີ້ລະເລື່ອງຂອງເລື່ອງ.
ນີ້ນະທຸກຄົນນະ ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຼິ້ນນະ ຕອນນີ້ເຮົາຕິດຢູ່ທີ່ແພນະທຸກຄົນ ແລະໃນແພນີ້ມີແຄ່ໃດນະ ບ່າວວັນ?
ຮະ?
ຖ້ານ້ຳມັນເຮົາເບິດນີ້ ເຮົາຊິເຮັດຈັ່ງໃດ? ເອົາ ຂ້ອຍຖາມແດ່.
ຫາທຽນມາໄຕ້. ຮູ້ຈັກທຽນຢູ່ບໍ່ນະ?
ແລ້ວຊິໄປເອົາມາໃສທຽນບັດ?
ຮະ?
ເອົາມາແຕ່ໃສ?
ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ແຖວໆນີ້ແຫຼະ ຫາເອົາແຖວໆນີ້.
ຖືວ່າຂັ້ນວິກິດເດ້ນີ້ ນ້ຳມັນຊິມີຄົນມາເຕີມໃຫ້ເຮົາບໍ່ບາດ ເດິກຈັ່ງຊີ້ ທ່ຽງຄືນນະທຸກຄົນ ທ່ຽງຄືນເຄິ່ງນະຕອນນີ້ນະ.
<laughs> ປິດໄຟກັນໝົດແລ້ວ.
ເບິ່ງນະທຸກຄົນນະ.
ມາລອງລຸ້ນກັນ ນີ້ໆໆ
ບ່າວວັນຊິເຮັດແຫຼະທຸກຄົນນີ້ ເພື່ອຫາຂອງກິນນະທຸກຄົນນະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເຮົາຄືຫິວເຂົ້າຮອບເດິກນະທຸກຄົນ ແລະຂອງກິນເຮົາເບິດ ຂອງກິນເຮົາບໍ່ມີເລີຍນະທຸກຄົນນະ ຕອນນີ້ນະ.
ເອົາແລ້ວນະ.
ເອົາເລີຍ ເອົາເລີຍ ບ່າວວັນ ເອົາເລີຍ.
ເອົາແລ້ວນະ.
ອໍ ທຸກຄົນ ນີ້ໆໆ ທຸກຄົນ ເຮົາມາສ່ຽງໄປພ້ອມໆກັນນະທຸກຄົນນະ. ເນີ້ຍ ດຽວພີ່ນ້ອງຊິວ່າເຮົາຕົວະນະທຸກຄົນນະ ເຮົາມາໃຫ້ເບິ່ງເນາະທຸກຄົນນະ ຂອງກິນເຮົາເບິດອີ່ຫຼີທຸກຄົນນີ້ ເນີ້ຍ ມີແຕ່ນ້ຳນະທຸກຄົນນະ ຂອງກິນເບິດເລີຍນະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະ ເຮົາມີຄວາມຫວັງຢ່າງດຽວກໍຄືຕົກປານະ ແມ່ນບໍ່ບ່າວວັນ?
ແມ່ນໆ.
ຄືການຕົກປານະທຸກຄົນນະ. ຄວາມຫວັງຂອງເຮົາມື້ນີ້ຄືການຕົກປາ. ເຈົ້າຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດບ່າວວັນ ກັບເຫດການທີ່ມັນເກີດໂດຍທີ່ບໍ່ຄາດຄິດ? ຄວາມຮູ້ສຶກຂອງເຈົ້າ.
ຄວາມຮູ້ສຶກ
ກັບສິ່ງທີ່ມັນເກີດຕອນນີ້ ຫິວເຂົ້າກໍບໍ່ຫິວເຂົ້າ ແຕ່ວ່າເວລາມັນຮອບເດິກແລ້ວ ມັນບໍ່ມີໃຜແນ່ນອນຕອນນີ້ທີ່ເຂົ້າມາຫາເຮົາ ຫຼືວ່າຊິມາ ບໍ່ວ່າຊິເປັນໄອ້ຕະຫຼາດເຄື່ອນທີ່ກໍຄົງບໍ່ມາແລ້ວແຫຼະ ເດິກປະມານນີ້ແຫຼະ.
ຄືວ່າ ແມ່ນ. ບໍ່ມາແລ້ວ.
ມີແຕ່ວ່າສ່ຽງທຸກຄົນ ຕອນນີ້ນະ ກໍຄືໃຊ້ຄຳວ່າສ່ຽງເນາະ ບ່າວວັນເນາະ ສ່ຽງທີ່ວ່າເຮົາຊິເອົາຕົວລອດຈັ່ງໃດທຸກຄົນ ໃນຂັ້ນວິກິດແບບນີ້ນະທຸກຄົນນະ.
ເໝືອນປາດຶງວະ.
ຮະ?
ເໝືອນປາກະຕຸກເບັດ.
ດຶງບໍ່ ດຶງບໍ່? ຫ້ວຍ ບໍ່ແມ່ນເຮົາຊິໄດ້ບໍ່ຊະ? ມັນຊິໄດ້ປາກິນບໍ່ລະທຸກຄົນ?
ເບິ່ງກ່ອນ ເບິ່ງກ່ອນ.
ທຸກຄົນ ນີ້ໆ ນີ້ມາເບິ່ງກັນວ່າ ຊຸມເຮົາມາເອົາຊີວິດລອດຢູ່ທີ່ແພນະທຸກຄົນ ໃນຕອນນີ້ນະ ແລະຜູ້ຄົນທັງເບິດນີ້ນອນກັນເບິດແລ້ວ ສະຫຼົບສະໄຫຼກັນເບິດແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ເຮົາສອງຄົນຕອນນີ້. ມາເບິ່ງກັນວ່າຊຸມເຮົາຊິເຮັດຈັ່ງໃດກັບສະຖານະການແບບນີ້ນະທຸກຄົນນະ.
ອັນນີ້ມັນເປັນຄັ້ງແລກຂອງເຈົ້າເນາະ ບ່າວວັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ທີ່ເຈີເຫດການແບບນີ້.
ແມ່ນ.
ແລະກະທີ່ໄດ້ມາທ່ຽວລັກສະນະແບບນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ປົກກະຕິນີ້ເຈົ້າໄປທ່ຽວໃສ ຫຼືບໍ່ໄດ້ໄປໃສເລີຍ? ເຮັດງານຢ່າງດຽວບໍ່?
ເຮັດງານ.
ເຮັດງານຢ່າງດຽວເລີຍ.
ວັນຢຸດເສົາອາທິດກໍໄປຕົກປາທີ່ຄອງ.
ເສົາອາທິດຄືຕົກປາຢ່າງດຽວ?
ແມ່ນ.
ກໍຄືບໍ່ໄດ້ມາເບິ່ງບັນຍາກາດແບບນີ້ ບໍ່ໄດ້ເຫັນບັນຍາກາດນີ້ຈັກເທື່ອ.
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດ ບອກເລີຍ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດນີ້.
ຄືມັນໜັກລະບ່າວວັນ ແຕ່ຊິໄດ້ຂອງກິນຢູ່ບໍ່ລະບັດນີ້?
ຕອນນີ້ຄືວ່າໃຊ້ຄວາມສາມາດສະເພາະຕົວ
ເພື່ອເອົາຕົວລອດໃນວິກິດຈັ່ງຊີ້ນະ ເອົາວ່າ ຮະ ເພື່ອເອົາຕົວລອດວິກິດແບບນີ້ນະທຸກຄົນ. ນະທຸກຄົນນະ ບາງຄົນຊິວ່າເຮົາຕົວະນະທຸກຄົນນະ ເວລາເດິກອີ່ຫຼີເດີທຸກຄົນນະ. ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕົວະເດີທຸກຄົນນະ ບ່າວແນວບໍ່ຕົວະເດີທຸກຄົນນະ. ຕອນນີ້ບ່າວແນວກຳລັງຕຶກເບັດນະທຸກຄົນນະ ແລະເວລາມັນເດິກອີ່ຫຼີທຸກຄົນເບິ່ງນະ ເບິ່ງນະທຸກຄົນ ເວລາຕອນນີ້ນະ ທ່ຽງຄືນ 40 ນາທີນະທຸກຄົນນະ. ຕອນນີ້ບ່າວແນວກັບບ່າວວັນນີ້ກຳລັງເຈີວິກິດນະທຸກຄົນ ຫິວເຂົ້ານະທຸກຄົນ ແລະກະຂອງກິນເຮົານີ້ ສະບຽງເຮົາທີ່ຕຽມມານີ້ໄດ້ເບິດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນນະ.
ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວ.
ໄດ້ເບິດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຫາສະບຽງດ້ວຍການຕົກປານະທຸກຄົນ. ຖາມວ່າສ່ຽງບໍ່? ແນ່ນອນມັນຕ້ອງສ່ຽງ ເພາະວ່າເຮົາຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ເນາະ ບ່າວວັນເນາະ. ຖ້າເຮົາບໍ່ໄດ້ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຕ້ອງອົດນະທຸກຄົນ ອົດຫິວໄປຮອດມື້ອື່ນ ແລະມື້ອື່ນບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາຊິມາຮັບເຮົາຈັກໂມງອີກນະ ບ່າວວັນ.
ແມ່ນໆໆ.
ແມ່ນບໍ່ລະ? ແລ້ວເຮົາຕ້ອງອົດຫິວໄປເຖິງຈັກໂມງລະບາດ? ເຈົ້າຄິດເບິ່ງຕິບໍ່ລະວັນ? ຮະ? ອົດຫິວໄປເຖິງຈັກໂມງລະບາດ?
ຕ້ອງຢູ່ກັບການລໍຄອຍ.
ຕ້ອງຫິວໄປຈັກໂມງຈັກຍາມລະບາດ? ຮະ? ບ່າວວັນ ເຮົາຊິເຈີເຫດການແບບນີ້ໄປຈັກໂມງຈັກຍາມລະບາດ? ເຂົາບອກຈັກໂມງຊິມາຮັບເຮົາ ແຕ່ສະບຽງເຮົາໄດ້ກັກຕຸນນີ້
ບ່າຍໂມງ ເບິດ ເບິດ.
ສະບຽງກັກຕຸນນີ້ເບິດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ.
ເຂົາບອກວ່າປະມານບ່າຍໂມງ.
ສະແດງວ່າເຮົາເຈີຂັ້ນວິກິດເດ້. ເຮົາກໍມີແຕ່ຫວັງວ່າຕົກປາຊິໄດ້ປາແຫຼະ ແຕ່ແນ່ນອນປາມັນກະອາດຈະບໍ່ມາກິນເບັດເຮົາເດ້ ເພາະວ່າເຮົາອາດຈະເຈີຂັ້ນວິກິດ ກໍຄືອົດເຂົ້າອົດນ້ຳ ເຖິງຂັ້ນນັ້ນເລີຍເດ້. ຮະ?
ນະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ນະ ຖືວ່າເດິກພໍສົມຄວນນະທຸກຄົນ. ໂອ້ ຄົນງຽບງັດນີ້ນະທຸກຄົນນະ. ທີ່ຄົນມອງເຫັນນະກໍຄືຊາຍຝັ່ງນະທຸກຄົນນະ ຊາຍຝັ່ງທີ່ພວກບ່າວແນວຈະຂຶ້ນໄປນະທຸກຄົນ. ທີ່ວ່າເຫັນໃນຄລິບນີ້ອາດຈະໃກ້ນະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຄວາມເປັນຈິງໄກນະທຸກຄົນນະ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະໄກຫຼາຍນະທຸກຄົນນະ ຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະໄກເລີຍແຫຼະທຸກຄົນນະ ທຸກຄົນນະ. ບອກ FC ແດ່ບ່າວວັນ ຖ້າມາເຈີເຫດການແບບນີ້ ຖ້າຊິມາຫຼິ້ນມາທ່ຽວແບບນີ້ ໃຫ້ຕ້ອງກັກຕຸນອາຫານບໍ່ ຫຼືແນວໃດ? ຄວາມຄິດເຫັນຂອງເຈົ້າ ເຈົ້າຄິດເຫັນຈັ່ງໃດກັບເຫດການທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນໃນຕອນນີ້?
ເອົ້າ ຖ້າຊິມາທ່ຽວ
ຢາກເຕືອນ FC ບໍ່? ຢາກເຕືອນບໍ່? ເຕືອນ FC ແດ່ ບອກຝາກ FC ແດ່.
ຝາກບອກ FC ທຸກຄົນເນາະ. ຖ້າຊິມາທ່ຽວຈັ່ງຊີ້ກໍຂໍໃຫ້ຕຽມສະບຽງມາໃຫ້ແບບ
ໃຫ້ມັນຄົບບໍ່?
ໃຫ້ແບບຄົບສົມບູນແບບ. ງ່າຍ
ຊັ້ນຊິເຈີເຫດການແບບນີ້ໄດ໋ ຫິວເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເດ້.
ແມ່ນ
ຄືນີ້ຮອບເດິກຈັ່ງຊີ້ ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືການອັບເດດລ່າສຸດເດີທຸກຄົນນະ ຊ່ວງເວລາປະມານສັກທ່ຽງຄືນ 40 ກວ່ານາທີເນາະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ນະ ບ່າວແນວກັບບ່າວວັນນີ້ກຳລັງຕົກປານະທຸກຄົນ ເພື່ອຈະ
ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ ຖ້າບໍ່ໄດ້ກໍອົດ
ນະທຸກຄົນນະ. ອັນນີ້ຕົກປາເພື່ອຈະວ່າເອົາມາຍ່າງກິນຕອນນີ້ນະທຸກຄົນນະ ເພາະວ່າບ່າວແນວກັບບ່າວວັນນີ້ຮູ້ສຶກຫິວເຂົ້າ ແລະກໍຈະເກັບເປັນສະບຽງໄວ້ເພິ່ງມື້ອື່ນເນາະ.
ແມ່ນໆ
ແຕ່ຮູ້ສຶກວ່າ <laughs> ບໍ່ໜ້າລອດ ບໍ່ໜ້າໄດ້ນະ ບ່າວວັນນະ.
ບໍ່ໜ້າໄດ້ ຖ້າບໍ່ໄດ້ກໍຖືວ່າອົດ.
ກໍຄືຢາກຝາກຄົນທີ່ມາທ່ຽວແຫຼະເນາະ ວ່າເນາະ ກໍຄືໃຫ້ກັກຕຸນສະບຽງໃຫ້ມັນດີ ໃຫ້ຮອບຄອບກວ່ານີ້ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເຈີເຫດການແບບເຮົາທີ່ເຮົາເຈີຕອນນີ້ເນາະ ບ່າວວັນເນາະ. ພໍເຮົາເຈີຕອນນີ້ຮູ້ສຶກວ່າມັນເປັນເລື່ອງໃຫຍ່ເດ້ ບ່າວວັນ ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງນ້ອຍເດ້. ເອົາຂຶ້ນມາ ເອົາລົງໃໝ່ດິ ບ່າວວັນ ວ່າມັນຄືງຽບເຫງົາແທ້.
ມັນເລິກຢູ່ ນ້ຳມັນເລິກຢູ່.
ຕອນນີ້ບ່າວແນວມາອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງນະທຸກຄົນນະ ສົດໆເລີຍຕອນນີ້ວ່າເວລາມັນຈະປະມານໃດນະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍຕອນນີ້ກໍຍັງມີຄູ່ກໍລະນີຂ້າງໆເຮົາເນາະ ບ່າວວັນເນາະ ທີ່ກຳລັງສົ່ງສຽງນະທຸກຄົນ ທີ່ກຳລັງເປີດເພງຢູ່ນະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ສາມາດທີ່ຈະໄປຂໍອາຫານຈາກເພິ່ນໄດ້ເດ້ ບ່າວວັນ. ລັກສະນະໜ້າຈະຢູ່ໄກພໍສົມຄວນນະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າມັນເປັນສຽງສະທ້ອນມານະທຸກຄົນນະ.
ເອົາ ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ບ່າວແນວກັບບ່າວວັນກໍປະມານນີ້ນະທຸກຄົນນະ. ຕອນນີ້ເຮົາມາເບິ່ງກັນວ່າເຮົາຊິໄດ້ປາຫຼືບໍ່ໄດ້ປາກໍບໍ່ແນ່ໃຈທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າແຄ່ມາອັບເດດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງວ່າເວລາກາງຄືນຈັ່ງຊີ້ ພວກເຮົາເຮັດຫຍັງຢູ່ນະທຸກຄົນນະ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ການຈະນະບູລີນະທຸກຄົນນະ. ເຮົາມາທ່ອງທ່ຽວນະທຸກຄົນ ມາປະສົບໄພນະທຸກຄົນ ແລ້ວກະມາໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງວ່າລອບເດິກຈັ່ງຊີ້ ເວລາຫິວເຂົ້າຈັ່ງຊີ້ ສະບຽງເຮົາເບິດນີ້ ເຮົາຕ້ອງຄວນເຮັດຈັ່ງໃດທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ບ່າວແນວກັບບ່າວວັນກຳລັງຕົກປານະທຸກຄົນນະ ແຕ່ເບິ່ງບັນຍາກາດບໍ່ໜ້າຈະໄດ້ນະທຸກຄົນນະ. ເອົາ ທຸກຄົນ ບ່າວແນວກັບບ່າວວັນກໍຂໍລາທຸກຄົນພຽງເທົ່ານີ້ທຸກຄົນນະ. ເຈີກັນ EP ถัดไปທຸກຄົນ. ບ່າວນີ້ ບ່າວແນວຂໍຕົກປາກ່ອນນະທຸກຄົນນະ. ດຽວບ່າວແນວມື້ອື່ນເຊົ້າ ບ່າວແນວມາອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງອີກທີໜຶ່ງວ່າບັນຍາກາດຈະປະມານໃດນະທຸກຄົນນະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ບ່າວແນວກັບບ່າວວັນກະຈະຂໍລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ. ບ່າວແນວຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ບ່າວວັນ ລາພີ່ລານ້ອງແດ່.
พรุ่งนี้เจอกันครับ
ครับผม ດຽວມື້ອື່ນບ່າວແນວມາອັບເດດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເດີທຸກຄົນເດີ ວ່າເຮົາຊິເອົາຈັ່ງໃດກັນດີນະທຸກຄົນນະ. ເພາະຕອນນີ້ສະບຽງເຮົາໄດ້ເບິດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນນະ. ຄລິບນີ້ Good morning ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณช่วงเช้าๆ นะทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็กำลังตื่นนะพี่น้อง โอ้ หลังจากเมื่อคืนนี้ບ່າວແນວອັບເດດບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງນະທຸກຄົນ ແລະກໍເປັນບັນຍາກາດທີ່ແບບບໍ່ຢາກບອກເລີຍນະທຸກຄົນນະ. ເມື່ອຄືນນີ້ເປັນບັນຍາກາດປະມານຊ່ວງທ່ຽງຄືນເຖິງຕີ 1 ນະທຸກຄົນນະ. ບັນຍາກາດກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະບອກບໍ່ຖືກນະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເປັນເວລາເຊົ້າແລ້ວນະທຸກຄົນນະ. ເຮົາກໍຈະລົງໄປຂ້າງລ່າງນະທຸກຄົນນະ ລົງໄປຫາຫຼາຍໆຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ຄົນກະຕື່ນກັນແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແທບຈະບໍ່ມີໃຜເລີຍນະ. ຄົນສ່ວນຫຼາຍເຂົາເຈົ້າກໍຕື່ນກັນແລ້ວນະທຸກຄົນນະ. ກະອັນນີ້ເປັນບັນຍາກາດຢູ່ບົນຫ້ອງນະທຸກຄົນ ອາກາດຢູ່ບົນຫ້ອງນະທຸກຄົນນະ. ຜູ້ຄົນກໍຕື່ນກັນໝົດແລ້ວຕອນນີ້ນະ. อันนี้ครับ อันนี้คือคู่แข่งของเราเองครับทุกคน ว้าว ทุกคน บรรยากาศช่วงเช้านะ
กาแฟนะ เอากาแฟอยู่บ่ กาแฟ
เป็นไงแก้ว
นี่อยู่ไหนพี่หลิว
นี่ ອັນນີ້ວ່າອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງຍາມມື້ເຊົ້າພີ່ນ້ອງ. ເມື່ອຄືນນີ້ບ່າວແນວຕາມລ່າຫາປາບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕເລີຍເມື່ອຄືນ. <laughs> ຄູ່ກໍລະນີຍັງບໍ່ທັນຕື່ນພີ່ນ້ອງ.
บรรยากาศนะ รู้สึกยังไงครับ บ่าวแหลม?
เมาค้าง เมาค้าง
ฮะ? ไปได้เมื่อคืนนี่
โอ้ หนีก่อนหมู่เลยพี่น้องเอ้ย สู้บ่ไหว
โอ้ เป็นไงทิวเมื่อคืนทิว?
สบายครับ
นอนหลับฝันดีไหมเมื่อคืน?
ไม่ฝัน ไม่ฝัน ไม่ได้ฝัน
ฮะ? อะไรนะ? ไม่ได้ฝันเลยใช่ไหม?
ฝันดีแล้ว ซื้อเลขก็บ่กลับ
<laughs> ซื้อเลขก็บ่กลับ บรรยากาศ โอ้ พี่น้อง ในช่วงเช้าบรรยากาศนะ รู้สึกว่าน่าจะหลักร้อยนะทุกคนนะ ว้าว ทุกคน นี่นะ ทุกคนก็รู้สึกว่าทยอยกันตื่นนะทุกคน โอ้โห เป็นบรรยากาศค่อนข้างที่จะแบบสุดยอดนะทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันไปอาบน้ำนะทุกคน <laughs> ก็ยังใส่ชุดเดิมอยู่นะ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อคืนนี่ก็ใช้คำว่าหนักพอสมควรนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้าประมาณสัก 6 โมงนะทุกคน มาแล้วก็มาอัปเดตให้เบิ่ง นี่นะทุกคน เวลา 6 โมงเช้า 40 นาทีนะ ต่อจากคลิปเมื่อคืนนี่นะพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ สิ รู้สึกอากาศเย็นนะ เพราะว่าลมมันพัดมาทางนั้นนะทุกคน อากาศก็จะเย็นจักหน่อย เฮากะตื่นมาก็บ่มีหยังหลายทุกคน ประมาณนี้เลย อากาศประมาณนี้ <laughs> เฮาก็จะไปแปรงฟันกันทุกคน ล้างหน้าแปรงฟันสักหน่อย นี่ครับ นี่คือคู่กรณีเมื่อคืน <laughs> สลบไสลไปเลย ทันตื่นแล้วครับผมตอนนี้
ปลุกตะวันเลย
เป็นไงเนี่ย ฮะ?
สัมภาษณ์ทีม ทีมเป็นไง เล่นน้ำเป็นไงบ้าง
มาลอง ก็บ่น่ามีหยังหลายนะทุกคนนะ ตอนนี้เป็นเวลากะเช้าๆ นะ กะมีแต่ว่าล้างหน้าแปรงฟันนะทุกคน บรรยากาศตอนเช้า อัปเดตคร่าวๆ นะตอนนี้นะ เอาทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวบ่าวแนวขออนุญาตไปแต่งตัวใหม่ก่อนแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศจะประมาณไหนทุกคน ไปกันเลย